แด่พระพุทธเจ้า ขอนอบน้อมแด่พระธรรม ขอนอบน้อมแด่พระสงฆ์ด้วยความเคารพ ขอโอกาสคณะครูบาอาจารย์ มีท่านอาจารย์ประดิษฐ์วิจิตโต พระอาจารย์มหานาพระนาศักดิ์กตปุญโญ เจ้าอาวาส มหาปุญโญ เจ้าอาวาสวัดน้อยคำเม็กด้วยความเคารพและคณะสงฆ์ทุกรูป <coughs> คำบ่ออกจากบ้าน บ่เห็นด่านแดนไกล คำบ่ไปหาเฮียน แม่นบ่มีความรู้ คำแม่นมีความรู้ พาโตเฮ็ดบ่แม่น ความรู้ท่อแผ่นฟ้า สิเป็นบ้าคือแผ่นดิน คือจั่งลิงเห็นแก้วมณีนิลหัวใส่ บัดได้มาแท้ๆบายเล่นคือขี้ดิน ต่อไปบ่ได้อีกแล้ว จบสำคัญบ่จือ เออ มามื้อนี้ไสพี่น้องบ้านคำเม็กอยู่ไสจักคนผู้เดียวบ่ไสอยู่นี่อยู่มีจักคนเอายกมือเบิ่งก่อนนะไสสองสามสี่ห้าหกเบิดสำคัญเอาสมควรแก่เวลาละเมื่อแล้วซะนะเออคำแม่นหน่อย ดีใจที่ได้มาเยี่ยมบัดอาจารย์ต้อยเพิ่น ปีละเทื่อสองเทื่อ บางครั้งก็อยากมาก็เกรงใจไม่ออก บางครั้งอยากมาก็เกรงใจอาจารย์ต้อย คำมาล่ะเฮามารถสามคันสี่คัน คนเต็มบึ้นมา มาหาเพิ่นไปหาเฮาโดดรถลงขยัยผู้จะมาก็ไปอาจารย์มากับโซเฟอร์ครับว่าอ้าวมันก็เลยอยากอายเพิ่นเนาะ ได้มาเยี่ยมเพิ่นหลายเทื่อมาสร้างบารมีนำกันกับเพิ่นหม่องนี้เป็นสร้างหม่องสร้างบารมี มาแต่เทื่อก่อนก็มาซอยเพิ่นเฮ็ดพระ มาเทื่อสองเทื่อสามก็พากันมาเทพื้นศาลาอ๋อบ่ค่อยหนีจากเพิ่นปานใดแต่ว่าเพิ่นเป็นหลักพระผู้ใหญ่คำบ่ฮู้ว่าสร้างสมอบรมคุณงามความดีเป็นจั่งใด บารมีคำบ่เคยสร้าง บ่เคยทำมาแต่ปางก่อน ก็คือสิบ่ได้มาพ้อกันดอก คันสิพ้อกันก็บ่ฮู้จัก ความบ่ฮู้จักนี่ล่ะ บางสิ่งบางอย่างเฮ็ดให้เฮางง อันดับแรกนี่บ่ฮู้จักมันสิเป็นจั่งใด ถามอาจารย์เพิ่นเด้อ คือกันกับอาจารย์ต้อยหั่นล่ะ ก่อนสิบวชใหม่ๆเพิ่นสิบวชเพิ่นไปหาอาจารย์อยู่วัดเก่า เพิ่นไปถามไผ ไปถามท่านบ่ไปถามท่านไปถามเจ้าอาวาสเพิ่นเอาตอนนั้นเขาจำบ่ผิด อาจารย์เกษมอยู่บ่ครับเพราะว่า <laughs> ไปถามท่านไปถามถึกหลวงตา หลวงตาก็จังเพิ่นจักเพิ่นแม่นตอบจังได เห็นเพิ่นอยู่บ่เพิ่นไปตั้งพุ่นแล้วเอาคือจังใดนี่ ว่าแม่นเป็นแต่อาจารย์ต้อย อาจารย์น้อยก็เป็นคือกัน เป็นจังใดสิเว้าสู่ฟัง เมื่อหนึ่ง เฮ็ดงานเฮ็ดไฟอยู่กุฏิหลวงตาริมสระหั่นละ เฮ็ดอยู่ผู้เดียวขึ้นเทิงหลังลานอยู่ เดินสายไฟติดตั้งไฟอยู่ แม่ชีอยู่วัดเก่าพะยางข้อเหาะข้อเหาะไปหาสองแม่ชี ประมาณสี่โมงนี่ล่ะ ไปฮอดกระถามคำเดียวก็อาจารย์เพิ่นนี่ล่ะ อาจารย์น้อยอยู่บ่ครับว่าซั่นอาจารย์น้อยไปไสน้อข้าหน่อยว่าซั่นแม่ชีว่า จักสิตอบจังใดครูบาก็ได้ มีธุระอันใดน้อกับเพิ่นว่าซั่น โอ้ยอยากให้เพิ่นไปเบิ่งไฟให้นี่ล่ะข้าหน่อยว่าซั่นไฟบ่ออกว่าซั่นเราว่า คือเห็นเพิ่นอยู่นะบางยายนี่นำหมู่นี่ล่ะว่าซั่นกุฏิหลังใดล่ะ พูนข้าหน่อยอยู่พุ่นแล้วว่าซั่นเออเดี๋ยวสิบอกเพิ่นดอกเด้อคือสิบ่คำเพิ่นคือสิไปให้อยู่ดอกเมื่อสักวันไป เฮาก็ตอบบ่เป็นอาตมานี่แล้วครูบาน้อยก็บ่ว่าแล้วเนาะ ก็เลยบอกให้แม่ชีย่างก่อนยามค่ำๆจังหมู่เพิ่นมาหาหมู่มาหาก็เลยถามว่าพ่ออาจารย์น้อยบ่ เพิ่นอยากให้ไปเฮ็ดไฟอาจารย์พาอาจารย์น้อยไปเฮ็ดไฟแน่ ก็เลยไปนำกันมาไปวัดเพิ่นก็เลยหัวขวนแม่ชีก็ได้นี่ตัวอาจารย์น้อยว่าซั่นเออ ก็เลยนี่ละนั่น คือความบ่ฮู้ ความบ่ฮู้บางครั้ง คือโบราณเพิ่นว่าหั่นละ จุดใต้ต่ำตอแม่นบ่ เฮาบ่ฮู้มันสิเป็นจังซั่น อันนี้คือกันญาติโยมคือกัน ผู้มาประพฤติปฏิบัติธรรม บ่ฮู้จักแต่เฮามาเอาบุญนี่ก็บ่ฮู้จัก ฮู้จักอยู่ว่าบุญบุญมันสิเป็นจังใด ไปจังใดมาจังใดเกิดแล้วเฮาสิไปทางใด เฮาบ่ฮู้จักก็เลยได้มาหากันมา บำเพ็ญบุญ บำเพ็ญทาน ผู้เพิ่นมาก่อนเพิ่นก็มานั่งสมาธิภาวนาหลับตา แต่ว่าสมัยคุมื้อนี่จักมันเป็นจังใด บ่คือเก่ากี้คืนหลัง สมัยอยู่กับอาจารย์ต้อยจะอยู่วัดเก่าอยู่นำอาจารย์มหาประดิษฐ์ อันนี้เป็นชื่อเก่าเพิ่นได้นี่ พระครู วิจิตรเด้หั่นเนาะอันน่าสาธุโอ้ยอย่าให้บาปกรรมเด้อข้าน้อย <laughs> สมัยพ้นอยู่วัดเก่า จึงมันหนาวแนวนี้ก็มีความอบอุ่น อยู่นำกันบ่ค่อยหลายปานใด แต่ว่าการเจริญสมาธิ การเจริญภาวนา ไปได้ดี เพราะว่าเป็นหยังจั่งว่าไปได้ดี เทคโนโลยีมันบ่หลาย คือคุมื้อนี่ คุมื้อนี่เทคโนโลยีมันหลาย เมื่อมันหลายไปอยู่วัดเก่ามื้อหนึ่ง ย่างไปเยี่ยมพ่อท่านเสม ก็เลยคิดฮอดหม้องเจ้าของเคยสร้างบารมี ก็เลยเข้าไปไหว้หน้าพระประธาน แต่ว่าเห็นแม่ขาวนี่ล่ะ ปฏิบัติธรรมดีดี โอ้สาธุวะ แนมไปเห็นพระก็นั่งสมาธิภาวนาดีดี โอ้ก็เลยชี้มือใส่แม่ขาว เราก็หลับตาปั๊บโลด เราเฮ็ดหยังรู้จักบ่ เราเล่นโทรศัพท์ แนมไปเบิ่งพระ พระก็ยังเขี่ยความก่อยความก่อยยังนั่งสมาธิภาวนา อ้าววะ ไปไกลหลายตัวนี่วะ ก็เลยให้เพิ่นเศร้า เราก็เศร้าแม่ชีแม่ขาวก็ได้ เออวะ มันก็ดีอยู่ตัวละเนาะวะ เฮาได้เห็น การเจริญสมาธิภาวนาคำห่างออก จากตัวนี้ได้ ก็สิดีหลายเด้อ แม่ชีเฮาบ่เฮ็ดตัว เฮ็ดอยู่บ่ เล่นอยู่บ่ เม็ด แสดงว่าพากันเล่น พากันเจีย ถ้าจะเล่นก็เล่นเป็นเวลาเด้อ คันสิเฮ็ดก็เฮ็ดเป็นเวลา เวลาหน้าที่น่ะตรงตรง ฮอดยามทำก็ทำ ฮอดยามเล่นก็เล่น แต่ว่าบ่จำเป็นดอกสิไปเล่นมันหลายก็ดอเด้อ ฝากไว้จั่งซั้น บ่ได้สมาธิมันบ่เกิดขึ้นได เมื่อสมาธิบ่เกิดความวุ่นวายภายถงมันก็เกิดแล้วบาดนี้ พระเทศดลก็ว่าพระเทศดลแล้วบาดนี้ พระทาย่างดลก็ว่าพระย่างดล มันก็เลยบ่ได้เกิดสมาธิ บ่ได้เกิดปัญญา มันก็เลยบ่ค่อยได้บุญได้กุศล สมาธิบ่หนักแน่น จิตใจก็วอกแวก แม่นบ่ ถูก บัดยามอยากมาปฏิบัติจะโอ้ย เตรียมของขึ้นรถเด้ ตั้งแต่ตีห้าพู้น อยากมาประพฤติปฏิบัติ คันเลิกประพฤติปฏิบัติก็แทนที่สิไม่หันแจ้งเตรียมของกับใครเนี่ย พี่เตรียมไว้แต่แต่ห้าทุ่มหกทุ่มพี่ เฝ้าเมียวัดเก่า แม่ชีอย่าให้มันเป็นเด้อ เป็นอยู่บ่ล่ะ หลายเติบ บ่หาขนของขึ้นรถเพราะมันใส่เต็มหลังรถหกล้อว่ามันเกือบหัก <laughs> อันนี้เนี่ยมันเป็นจังสั้นฉะนั้นก็ฝากไว้ในการภาวนา เพราะว่าเฮา การภาวนาเฮ็ดให้จิตเจ้าของสงบ อันดับแรกเฮาสงบนั่นละต่อไปมันสิเกิดสมาธิเกิดหยังขึ้นก็ถามอาจารย์เพิ่นเอา ฉะนั้นเฮาเป็นมนุษย์ ก็พระพุทธศาสนา อย่าได้ประมาทเด้อ เพราะว่าวัฏฏะ สงสาร การเวียนว่ายตายเกิดในห่วงมหานภภพสงสารนี่มันทุกข์ มันทุกข์ มันยืด แล้วก็มันยาว ตัดวัฏฏะได้หลายปานใดแห้งดี สร้างสมอบรมคุณงามความดี สร้างบารมีไว้ หลายปานใดแห้งมีคุณมีค่ามีประโยชน์ ที่เป็นไผก็ตามแต่ สิเป็นพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าก็ตามยา สิเป็นแม่ชีก็ตามสิเป็นพ่อออกแม่ออกก็ยา มื้อหนึ่ง มื้อหนึ่ง ให้สร้างสมอบรมคุณงามความดีใส่ตัวเจ้าของ ได้น้อยที่สุด ก็ขอให้มันได้ ชั่วโมงหนึ่งเด้อ เฮ็ดหยังก็ตาม ได้บ่ชั่วโมงหนึ่งมื้อหนึ่ง แม่ชี ได้บ่ พยายาม พอออกไม่ออกเฮาก็ให้มันได้ บ่เอาหลายดอกเอามื้อละชั่วโมงเฮ็ดจั่งใดก็ได้มื้อละชั่วโมง มีวิธีของมันอยู่หั่นล่ะ เด้อ แต่ว่าพระเฮานี่ก็ขอให้ได้หลายๆ โสกี่ไร่ก็ได้มื้อละชั่วโมง นอกจากห่มผ้า โกนหัว เบิ่งวัดเบิ่งวาเบิ่งอาวาสของเฮาล่ะให้มันได้ชั่วโมงหนึ่งโสกี่ไร่ที่สุด และมื้อละชั่วโมงนั่นล่ะ มันสิมีคุณมีค่าแก่พระเฮาเลย ไปประชุมเป็นประจำเป็นประจำ เดือนหนึ่งเทื่อหนึ่ง ของอำเภอม่วงสามสิบ อำเภอม่วงสามสิบ เพิ่นสิประชุมสัญจร เดือนหนึ่งไปหม้องนั้นเดือนหนึ่งไปหม้องนี้ ไปพ้อหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเพิ่นว่านี่ล่ะ พระเจ้าพระสงฆ์ คำบ่ได้เฮ็ดหยังหลายเพิ่นว่า ก็ขอให้ได้ไหว้พระทำวัดสวดมนต์ ยามมื้อเช้ายามมื้อแลง เพิ่นว่าเด้ เจ้าคณะอำเภอม่วงนั้น แล้วคุณค่าของพระเจ้าพระสงฆ์สิมาเองเพิ่นว่า แม่นสิบ่อึด แม่นสิอึดก็บ่อึด แม่นบ่หังบ่มีก็มีอยากมีกินพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเพิ่นว่า สวดโลดมนต์นั่น พ่อมดใดก็สวดโลด บ่ว่าสิเป็นธรรมจักร สิเป็นกรณียเมตตาสูตร เดี๋ยวบารมีมาเองว่าซั่นเพิ่นว่า เฮ็ดคือเพิ่นล่ะแม่นคือเพิ่นว่าอีหลี ที่กี้ก็เฮ็ดดอกไปพิจารณาเพิ่งเออแม่นคือความหลวงพ่อว่าตัวนี่ เจ้าคณะอำเภอ เป็นจังซั่น ให้ได้ไหว้พระ สร้างสมอบรมคุณงามความดี ให้เฮาคือกัน การที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เพราะพระพุทธศาสนา สิเป็นบุญเก่าก็ตามสร้าง สิไปเป็นบุญใหม่ก็ตามยา ให้ได้บำเพ็ญคุณงามความดีเอา เฮาได้เจริญสมาธิภาวนา เดี๋ยวนี้พระเดชพระคุณหลวงตายังอยู่นำเฮาอยู่ใด พ่อท่านเสม เห็นเพิ่นป่วยบางยานั่น ลุดตนเพิ่นอยู่ ไปเยี่ยมเพิ่นอยู่สามเทื่อสี่เทื่อพิจารณาเพิ่นแฮ่งเว้าให้เฮาตกใจ โอ้ยอีกอยู่ดนบ่ได้เด้เพิ่นว่า อีกปีอีกสองปีพ่อท่านก็สิไปแหละเพิ่นเว้าทำนองนั้น ตกใจข้ามเบิดอ้าวว่ะ พ่อบ่อยู่ลูกสิเป็นจั่งใด แม่บ่อยู่ลูกสิเป็นจั่งใด ลูกแฮ่งเกิดใหม่ในพระพุทธศาสนา นก โตใดบินแข็ง ก็คงสิอยู่รอด นก โตใดบินบ่แข็ง ก็คือสิอยู่ยากหากเฮือนบ่มีพ่อ หากเฮือนบ่มีแม่มันเป็นตาน่าคิดอยู่เดะ ลูกศิษย์ลูกหาก็ได้ฉะนั้น เพิ่นยังมีชีวิตอยู่เพิ่นว่าสิมาอยู่ได้มื้อนี้ เพิ่นยังบ่ทันได้ไปไสมาไส คุยกันกับเพิ่นเพิ่นว่าสิไปมื้อนี้ล่ะว่าซั่นเพิ่นว่า หากจักสิมาตอนใดพ่อท่านเพิ่นสิมาเยี่ยม เอิ้นแต่พ่อท่านดอกครูบา ให้ฟ้าวสร้างสมอบรมคุณงามความดี สร้างบารมีธรรมเอา หน่อยบ่นานออกจากนี้ วันที่ ยี่สิบ สิบเก้าแล้วแม่นบ่ สิบเก้าแล้ว ยี่สิบก็สิได้ไปต่ออยู่ไผ่ใหญ่ ไปต่ออยู่วัดเบ มื้อนี้เพิ่นก็สิประชุมกันนางพุ่น เตรียมการเตรียมงาน อันนี้เฮาอย่าได้ประมาทเด้อ เพราะว่าวัฏฏะสงสารมันทุกข์ ให้ได้สร้างสมอบรมคุณงามความดี ให้ได้สร้างบารมีธรรมไปนำกันหลายหลาย บ้านน้อยคำเมกก็คือกันเด้อ ให้ฟ้าวเข้าวัดเข้าวาสร้างสมอบรมคุณงามความดีหลายๆ อย่าไปถิ่มอย่าไปปาอาจารย์เพิ่นได้ อาจารย์วัดเพิ่นบ่มีหยังดอกมีแต่บักขี้หิน หลาย ฉะนั้นเพิ่นมาอยู่แล้วมาเป็นที่พึ่งให้เฮา ก็เริ่มสร้างบารมีนำกันไปหลายๆเรื่อยๆการสร้างบารมีแต่กี้แต่ก่อนเฮาก็บ่จัก ว่าเฮาเกิดมาเป็นจั่งใด แต่บ่ดีสุด เฮาได้เกิดมาเป็นมนุษย์ พ้อพระพุทธศาสนา พ้อครูบาอาจารย์ เฮ็ดน้อยก็ขอให้ได้เฮ็ด เฮ็ดหลายก็ขอให้ได้เฮ็ด แต่กี้มาบำเพ็ญบารมีนำเพิ่นอยู่นี่ มาจากวัดเก่าโตขาวขาว กลับมาอยู่นำอาจารย์แหล่เมื่อคือมัดนี่ มันแดดเนาะ แดด ยามแดดก็ฮ้อนฮ้อน ฮ้อนถึงขี้หินฮ้อนถึงแสงอาทิตย์ ยามหนาวก็ว่าแม่นภูกระดึงอยู่นี่ มีทั้งร้อนและมีน้ำหนาว มีคำครูบาอาจารย์เพิ่นว่า อยู่หม้องใด น้ำไหล ไฟสว่าง ทางดี ผีบ่ดุ สี่อย่างนี่ สำบาย จำได้อยู่ตัวล่ะแม่ออกบ้านน้อยคำเม็ก มีอย่างแหน่ หรือว่าถ้าจำว่าเงินไม่มากาไม่เป็นวันที่ยี่สิบนี่บ่ ฮะ <laughs> เอ่อ น้ำไหล ไฟสว่าง ทางดีผีบ่ดุ เป็นตาอยู่เป็นตาเศร้าหนึ่ง มาวัดน้อยคำเมกนี่ น้ำบ่ต้องเว้าถึงไหลดีเออว่ะ ถึงว่าบัดสิมีแต่บักขี้หิน แต่ว่าเพิ่นก็มีความสามารถปลูกต้นไผ่ได้ ปลูกต้นไม้ให้ใหญ่ได้ น้ำอาจารย์เพิ่นก็ใสใสงามงาม อู้อยู่สร้างพุ่น เพิ่นก็เอามาให้ญาติโยมเอามาให้วัดให้ว่า เปิดก๊อกใดบ่ไหลไปถามไปบอกอาจารย์เพิ่นเด้อ แม่นผู้ใดก็ได้ แสดงว่าก๊อกนั้นตายให้เพิ่นเปลี่ยนใหม่ให้ ไปเปิดหม้องใดก็ไหลแห้งแห้งน้ำอาจารย์เออว่ะ เป็นตาอยู่เป็นตาอยู่ น้ำวัดป่าคำเมกก็ได้ <laughs> แต่น้ำไทบ้านไผ่ละบ่อยากเว้าปันฟัง เบิ่งแม่เว้าเรื่องน้ำนี่อาจารย์สังเกตเบิ่งโลดเด้อ บ่มีผู้ขาวจักคนมานำผมนี่ <laughs> เออนั่นอันอันนี้น้ำภายนอก แต่ว่าน้ำภายนอกนี่สู้น้ำภายในบ่ได้ คือน้ำใจ น้ำห้วยน้ำหนอง ยังเป็นรองน้ำใจ น้ำใจนี่โอ้ยคักอีหลี คิดเบิ่งติล่ะสมัยแต่กี้แต่ก่อน พ่อใหญ่แม่ใหญ่ เฮือนเฮาแต่กี้สมัยแต่กี้แต่ก่อนนี่บ่มีแอมอิฐเดะ บ่มีแอมอิฐบ่มีเสาปูน มีแต่คันฮั้ว ฮาวฮั้วก็ฮาวไม้ฮั้วจิก ตั้งแต่กี้แต่ก่อนก็ได้บ่ได้แอมเบิด จงเฮือนพี่เฮือนน้อง ลุงป้าอาอาว สวยมาส่ำนี้เพิ่นแกงหน่อไม้สู่กันกิน อยู่ใต้ร่มไม้ อบอุ่น รู้จักลุง รู้จักป้า รู้จักอา รู้จักอาว เด็กน้อยหัวทอกำปั้นนี่ก็ถือ แนวอยากแนวกินไปส่งลุงส่งป้า ได้ปูได้ปลาตัวใดก็แม่ใหญ่ พ่อใหญ่มีปลากินบ่ เอาแม่นี่ ส่งกัน พริกเฮือนเหนือบักเขือเฮือนใต้ ส่งกัน แต่ว่าคุมื้อนี้บ่ได้ แม่นบ่ ติงก็เป็นเงินโลด ฮึ อย่าปากอย่าปากแม่ใหญ่สิได้ยินฟ้าวเอาไปขาย พู้น ได้เห็ดมาก็อย่าปาก หาเห็ดมาได้เป็นกะตาก็บ่ให้เฮือนข้างๆกิน บ่เคยส่งพี่ส่งน้อง คันสิกินอีหลีก็ได้ซื้อกิน แม่นบ่ สิให้กันป่นนี่ยากอะได เห็ดละโงกเฒ่าก็ได้บ่คือแต่กี้ จำใจ ลุงได้ปึเอ่อลุงได้ซื้อปลานำหลานกิน แม่ใหญ่ได้ซื้อเห็ดนำหลานกิน มันเป็นทำนองหั้น มันก็เลยขาดน้ำจิตน้ำใจ หมากม่วงอยู่เฮือนก็ได้ข้างกันก็ได้ซื้อกิน ผักกะเดาอยู่ข้างเฮือนก็ได้ซื้อกิน บ่แบ่งกันกินจักหน่อย มันก็เลยบ่เป็นตาอยู่ปานใด มันก็เลยเกิดสังคมก้มหน้า สังคมเอาตัวรอด นั่นคือน้ำใจเด้อ น้ำอื่นนี่ยังเป็นสู่น้ำใจบ่ได้ น้ำใจนี่มีค่าอีหลี หนึ่ง เพราะว่ามันเป็นหยัง มันไหลจากเฮือนหลังนั้นไปสู่เฮือนหลังนี้ ไหลจากเฮือนพี่ไปสู่เฮือนน้อง มันก็เลยเกิดน้ำจิตน้ำใจ เกิดความฮัก เกิดความแพงกัน อยู่นำกันก็อบอุ่น เจ็บเป็นเอ็นอุ่นก็ไปได้เฝ้ากันเบิ่งกัน นั่น น้ำภายนอกยังเป็นรองน้ำใจอยู่ นี่ถ้ามีแก่เฮือนใด แก่บ้านใด แก่วัดใด สังคมนั้นเจริญแน่นอนโดยบ่ต้องสงสัย